โอเคครับ ทีนี้ก็จะมาทำการ Build Stalker สายปลดให้ดูนะครับ สกิลที่ใช้นะครับ หลักๆของสายปลดเนี่ย ก็จะเหมือนกันนะ คือ มุดดินเข้าไป แล้วก็ จังหวะก่อนปลดเนี่ย จะเป็นจังหวะที่แตกต่างกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นสายมีดเนี่ย เราจะใช้ ambush stun ก่อนนะ stun เสร็จแล้วปลด ปลดแล้วก็ stun แล้วก็ปลด ปลดแล้วก็ stun แล้วก็ปลดนะ แต่ถ้าเป็นธนูเนี่ย เราจะ ambush ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย สายปลดเนี่ย เราจะใช้ท่า close confine นะ ซึ่งจะทำการล็อกกับศัตรูให้มันอยู่กับที่ เราจำเป็นต้องมีฟรีสูงมากๆนะครับ ถึงจะเล่นสายธนูปลดได้เนี่ย เพราะว่า เขามีโอกาสสวนแล้วไง ถ้าเราโดนเขาสวนมาแล้วตายก็จบกันนะครับ ก็ลองเลือกดูนะว่าจะเล่น ปลดสายไหน แต่สำหรับผมเนี่ย ถ้าผมเล่น กิลวอลเนี่ย ผมจะเล่นเป็นสายมีดนะครับ เพราะว่ามัน เล่นง่ายกว่านะ ตอนนี้ ก็จะอัพเป็นอย่างนี้นะครับ มุดดิน 10 Improve Free 10 ambush 10 ซึ่งมันเป็นท่าที่เราต้องใช้หาคีย์เป็นหลักอยู่แล้วนะ มุดดิน ambush เนี่ย ในส่วนนี้ไม่มีอะไรจะอัพก็ไปอัพ rate ก็ได้ครับ แต่ rate เนี่ยไม่ค่อยได้ใช้แล้วแหละ ปลดเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะอัพแค่ปลด นี่นะ เอาแค่ปลดข้างล่างนะครับ ปลด shield เนี่ย เพราะอะไร เพราะว่าจังหวะในการปลดมันมีน้อยนะฮะ ปลดอาวุธเนี่ยมันก็ดีแหละ แต่ว่ามันไม่ได้ออกแค่อาวุธเดียวบางทีเราไปปลดโดนเครื่องประดับเงี้ย ระหว่างคือปลดเครื่องประดับกับปลด เกราะปลดโล่เนี่ย ปลดโล่เห็นผลกว่านะครับ โล่กันม้าน้ำออกเงี้ยมันก็โดนฟอนได้ใช่ไหม หรือถ้าเป็นเกราะเงี้ย ปลดเกราะที่ใส่การ์ดกบแดงอยู่เงี้ยนะครับ มันมีผลนะ หรือใครจะเล่นทั้งสองสายก็ได้ครับ แล้วแต่ พอปลดจ็อบแล้วเนี่ย backstab ต่อครับ ให้เต็ม แล้วก็ improve free แล้วก็จะเป็น dagger นะ ให้แรงๆนะครับ ท่านี้นี่ก็ดีนะ แต่ว่า เราไม่น่าจะพอยพอแล้ว เพราะฉะนั้นจะมาท่านี้แทน แล้วก็จะเป็น ถ้าเกิดเราไม่ได้ลงปลดก็มาลงท่านี้ก็ได้ ครับ บิวที่ผมเล่นก็จะเป็นประมาณนี้นะ เป็นบิวส่วนบุคคลนะครับ ใครจะปรับเปลี่ยนยังไงก็แล้วแต่ ส่วนของ status เนี่ย สายปลดเนี่ย ADL นะ <laughs> เราจะเล่นเป็น ADL กันนะครับ โรกสายปลดเนี่ยไม่อัพ strength นะ เพราะว่า backstab มันแรงอยู่แล้ว AGI ประมาณนี้ก็พอจะหลบได้แล้วแหละ ซึ่งถ้าเราไปเจอคนที่มัน ฮิตเยอะๆเนี่ยก็แปลว่าของเขาแน่นแล้วเราก็สู้เขาไม่ได้อยู่ดีนะ ส่วนของสวมใส่เนี่ย ผมขอบอกว่าตอนนี้ของยังไม่ครบนะ ยังไม่ได้ทำของเลยนะครับ ก็ ผมจะใส่ประมาณนี้นะ ส่วนหน้ากากที่จะเป็นราชากอบบิน พอดีผมมีอันนี้นะ ก็เลย ก็ดีนะครับ พอใช้ได้ มันจะดีสำหรับ คนที่เป็นคลาส Shadow Chaser ต่อไปอ่ะ เพราะว่า Mana Tap มันเป็นธาตุ ไร้ธาตุนะ Neutral แล้วก็ damage ต่อ monster ขนาดกลางอีก 5% นะครับ มันค่อนข้างดีเลยทีเดียวแหละ ที่จะใส่ประมาณนี้ แล้วก็รองเท้าก็จะควรจะเป็นรองเท้าเท้าแมวนะครับ การ์ดก็เช่นกัน การ์ดก็ต้องเป็นโฮรองนะครับ ใส่ไปในเครื่องประดับ ส่วนของมีดเนี่ย คือถ้าให้ดีแล้วก็เป็น Holy Dagger เลยครับ แล้วก็เสื้อเป็น Cheap Cot นะ แต่ผมไม่ได้เล่นโลก PVP เป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่ค่อยคุ้มกับการที่ผมเอาเงินไปลงทุน กับ2อย่างนั้นนะ ตัวผมตอนนี้มีอยู่ 356 เฟือง พออยู่นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปว่าผมเล่น เป็นนี่เลย ambush ไม่รู้ว่าตอนนี้เซิร์ฟมัน lag หรือว่าเน็ตผมไม่ดีเองนะ ค่อนข้างจะหน่วงพอสมควร อาจจะต้องกระจายไป Vanish บ้างตอนนี้เลย Vanish ท่าที่สำคัญที่สุด ถ้าเรา damage ไม่ถึงนะฮะ คือ Vanish นะครับ กิลวอล เพราะว่า Vanish เนี่ยเหมือนกับเราเป็นอมตะเลย ขุดก็ขุดไม่ขึ้น แต่ยังโดน damage เบาอีกต่างหาก หลังจากได้ Vanish จุดนี้แล้วก็จะขึ้นมา Vanish จุดนี้ ต่อไปก็จะไป ผมจะอ้อมเก็บ Attack Percent ก่อนเสมอนะฮะ เพราะว่ามันค่อนข้างคุ้ม อยู่ตรงนี้ แต่ก็อยู่ตรงนี้ เอาก่อนเลย นะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ย เดี๋ยวจะมาไล่กันอีกทีหนึ่ง แล้วก็จะไปเอารูนปลดนะครับ skill ปลดเนี่ยจะอยู่ฝั่งซ้ายมือ นี่นะฮะ อันนี้อยู่ตรงกลางอยู่ตรงนี้ ปลดเนี่ยมาทางซ้ายเลย นี่ นี่ 2 ปลด ต่อไป 3 ปลด อ่ะ มี Demi Human ด้วย แถม นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นปลด 3 จุดนะครับ 1 2 3 จุดที่ 4 เนี่ยอยู่ตรงนี้ นี่ ซึ่งมันใช้รูนเยอะมากนะฮะ 152 ผ่านอะไรบ้าง ผ่าน backstab Code Confine Close Confine ทั้งนั้นเลย แต่ผมว่าผมไม่ได้อัพ Close Confine มา เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้า Close Confine มี rune มันจะดีนะครับ เพราะว่ามันจะเหมือนไคลี่อ่ะ เราจะมีเกาะนะ ตอนที่เราล็อกคนอื่นไว้แล้วเราจะได้เกาะด้วย แล้วแต่ชอบนะครับ นะ ถามว่าจะยอมเสีย 112 เฟืองเพื่อมาเอาปลดจุดสุดท้ายไหม สำหรับผมไม่ยอมนะ ผมว่ามันเยอะไป เพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นผมผมจะมาเอา backstab ดีกว่า ผมจะเก็บ backstab ให้หมดก่อน แล้วถ้ามันเหลือจริงเนี่ยค่อยไปเอานะครับ ในประสบการณ์ของผมเนี่ย การปลดเนี่ยมันอยู่ได้แค่แป๊บเดียวนะ คือเรา stun เสร็จเราปลดอะเราต้องทำ damage ต่อทันทีนะ ในจังหวะนั้น ถ้าเราไม่ทำ damage ต่ออะ บางคนเขาเอา item เขามาใส่ hotkey ไว้ พอโดนปลดปุ๊บเขาก็ใส่เข้าไปใหม่ หรือบางคนกินหินนะฮะ กินหินที่ทำให้ปลดเสร็จปุ๊บมันแก้ทันทีอะ แก้ buff ทันทีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ควรปลดทิ้งนะ <laughs> ปลดเสร็จควรแทงต่อทันทีนะครับ อันนี้จะเป็น backstab เป็นหลักนะครับ ปลดเสร็จแล้วแทงเลย ก็จะมาอัพ backstab กันโอเค rune ผมไม่มีพอจะไป attack จุดนี้ด้วยซ้ำนะ ก็ตามมีตามเกิดครับ โอเค ก็จะมาทำการลองไปแทงคนอื่นให้ดูบ้างแล้วกันนะครับ skill ที่เซตก็จะเป็นมุดดิน EDP นะฮะ แล้วก็ไซส์โอเค เห็นไหมครับ ผมไม่มี strength เลยนะ ค่อนข้างจะแรงอยู่แล้วนะ ด้วยตัวของ skill มันเอง กด แทง ตาย เห็นไหมฮะหนี <laughs> แต่ถ้าเกิดเจอถึกๆเงี้ย ปลดนะ ไปปลดเขา ปลดเล่น แล้วก็วิ่งหนี โอ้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  โอเค นะครับ ใครที่มีของโหดกว่าผมก็ขอบอกได้เลยว่ามันนะฮะ มันแน่ๆ แล้วก็ใครที่จะใส่เป็น Holy Dagger ก็ต้องมีฮิตพอสมควรนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมยังตี Hunter ไม่ค่อยโดนเลย โอ้ย <laughs> เห็นไหมฮะ เมื่อกี้ ตอนแรกตีไม่โดนอยู่เลย พอผมไปปลดรองเท้าที่บวก AGI ของเขาเนี่ย ก็แทงโดนขึ้นมาเลยนะฮะ บางทีเนี่ยเราก็พาเขาหนีนะ แล้วก็หนีเขาเหมือนกัน <laughs> จะให้ดีคือใช้ Intimidate นะครับ กับพวกตัวบางๆ พวกวิสาอะไรเงี้ย พาเขาหนีนะ แล้วก็ไปเก็บ โอเคครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ สำหรับ สายปลดบิวของผมเองนะ ถ้าเกิดว่าเจาะรูซันสตอมอีกอันหนึ่งเนี่ย ผมจะใส่การ์ดไฮด้านะครับ ก็จะได้ตีแรงขึ้นกว่าเดิม ก็หวังว่าจะเอาไป adapt ใช้นะ กับ ตัวของตัวเองนะครับ ว่าอยากจะเล่นสายไหน อยากจะปรับเปลี่ยนอะไรยังไงก็ลองมาคอมเมนต์ ไว้ เป็นประสบการณ์กันได้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ